สวัสดีครับคนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้จะออกปั่นตามกลุ่มครับ ไม่รู้ว่ากลุ่มจะไปไหนยังไง เห็นอยู่ บน หัวสะพานครับสะพานเหล็กหัวเหล็กครับ วันนี้ปั่นชิวๆอีกวันหนึงครับ ไปกับกลุ่ม วงเวียนช้างครับน่าจะเป็นกลุ่มวงเวียนช้าง ถ้าชอบวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยที่สำคัญนะกดติดตามนะครับ เราจะไปเที่ยวด้วยกัน ครับผมไปครับ บนบรรยากาศขัวเหล็กครับ น้ำไม่เยอะ น้ำไม่ไหลแล้วช่วงนี้ อากาศเย็นครับ สะพานเหล็กขัวเหล็ก ตอนนี้บนวิวสะพานครับ รอสมาชิก บนวิวสะพาน เริ่มมาเริ่มทยอยกันมาละ สมาชิก ขัวเหล็กครับวันนี้จุดนัดพบของ วันนี้อยู่จุดนัดพบของวงเวียนช้าง ชุดใหญ่ ที่ขัวเหล็กครับวันนี้จุดนัดพบ วันนี้จะไป แถวแถว ใกล้ๆครับลำพูนไปลำพูนกัน ตามกลุ่มไปลำพูนกันเบาๆครับวันนี้ขัวเหล็กวันนี้ นะครับ สมาชิกเริ่มมาละไปครับไปกัน ตอนนี้เราออกเลียบคันคลองบ้านน้ำโจนะครับ ออกคันคลองบ้านน้ำโจ ไปเรื่อยๆครับคันคลอง ออกเมืองงา ออกเมืองงา ไปลำพูนเส้นรอบลำพูน เส้นรอบนอกลำพูนประมาณนั้นครับเบาๆ ไปครับไป วันนี้ออก กับ วงเวียนช้างหัวลากหกหัวครับหกเสือครับ หกเสือภูเขาเสือหมอหมกเสือไปครับ วันนี้ไปกับหมอบหกเสือ วงเวียนช้างครับ วัดน้ำโจผ่านหน้าวัดน้ำโจ โอเคครับ ถึงสี่แยกวัดน้ำโจ เราจะข้ามถนนนะครับต้องระวังรถนิดนึง ไปไปไป นะครับยาวไปยาวไป วันนี้ปั่นชิวๆอีกวันหนึ่งนะครับ ไม่รีบ ปั่นระยะสั้นครับเบาๆ วันนี้ไม่รีบไม่รีบ นี่จะไปกระเสือวงเวียนช้างชุด ใหญ่ครับนี่กลุ่มใหญ่ มีหัวหน้า กลุ่มนำทีม ไปครับไป แสงไฟตอนคืนสวยนะครับ แสงไฟตอนคืนตอนเช้า อากาศเย็นๆปั่นกันชิวๆสบายๆ นะ ไปครับตามไปตามไป ตอนนี้ก็มาถึง หัวฝายครับ ถึงแยกคลองหัวฝายแยกซ้ายครับ เราจะไปที่ ป่าเหี่ยวป่าเหี่ยว จะไปเหี่ยวนะครับป่าเหี่ยวหรือป่าเหี่ยวนี่นะครับ เราออกหัวฝายจะไปป่าเหี่ยวป่าเหี่ยว เทียบกันคลองครับไป เราเลี้ยวซ้ายเราไม่ได้ไปถนนใหญ่ครับ ผ่าน ถนนเล็กๆซอยครับ ถนนเล็กซอยเข้ามาครับ เงียบๆตอนนี้พระจันทร์แจ่มฟ้าครับ ดูท้องฟ้ามันเปล่งๆสว่าง เราจะโผล่หนองช้างคืนนะครับ ไปป่าเหี่ยว เส้นนี้เป็นเส้นทางลัด เราไป ป่าเหี่ยวกันไปหาป่า ตอนนี้เราก็ถึงแยก ป่าเหี่ยวครับ วัดสุวรรณาราม วัดสุวรรณาราม ป่าเหี่ยว ครับ ไปครับไป ตอนนี้เราถึงแยกป่าเหี่ยวครับ ไป ตรงนี้จะเป็นทาง นะครับตามป้าย เส้นนี้จะเป็นเส้นเชียงใหม่ลำพูนสายเก่านะครับ หรือเส้นต้นยางที่ทุกคนเรียกครับ ไปครับไป นี่เราจะเข้าเส้นเลียบทางรถไฟครับ ไปเส้นเลียบทางรถไฟกัน นะครับ อันนี้ยังอยู่เส้นเลียบทางรถไฟนะครับ แล้วปั่นชิวๆสบายๆ เลียบทางรถไฟครับวันนี้ ไปที่เมืองงาเหมือนเดิม จุดแวะเที่ยวที่เมืองงา ครับ ตามผมไป วันนี้ปั่นชิวๆครับสบายๆเรียกว่าปั่นกินลม ปั่นกินลมเช้าๆ อากาศเย็นๆ วันนี้18องศา เช้านี้18องศา ปั่นกินลมเย็นสบายๆ ไปครับไปตามผมไป ท้องฟ้ายังมืดอยู่ และแล้วเราก็มาถึงเมืองงานะครับ เมืองหน้าด่าน ของลำพูน ครับยาว เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา เงียบมากครับ นะครับไป ท้องฟ้ายังมืดอยู่ ไปครับไป เช้านี้ปั่นสบายๆนั่งจิบกาแฟเย็นกาแฟร้อนๆ ไป ตามมาอยู่ครับ ยังตามมาอยู่ ออกจากแยกเมืองงาแล้วครับไป บรรยากาศตอนเช้าเมืองงา ครับยาว ตามหัวหน้าไปครับหัวหน้าลากไปละ สะพานแยกประตูป่า ตรงไปครับตรงไป สะพานแยกประตูป่าออกมาแล้ว ตอนนี้ตี 5:30ครับ แล้วก็ปั่นมาถึงจุดหมายแล้วครับ กันจิบกาแฟ ที่ร้านน้อง นิชา นิชาสาวน้อย บรรยากาศภายในครับ
แตกไปหมดเลยเนาะ
โอ้ยจิบกาแฟร้อนที่ ร้านน้องนิชา เป็นเส้นถนนลำพูนครับนอกเมืองลำพูน
เที่ยวนี่มันอยู่เหมือนเขาเปิดแอร์ในบ้าน
ครับ <laughs> ลมเย็นๆกัน
เย็น
ครับ
ปีนี้ไม่ได้ไปอ่ะ เดี๋ยวไปกูปี
ประมาณตี 1ครับ ก็เจ้าตัวเดินทางมากราบขอขมาศพนะครับที่วัดท่ามะกรูดอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีแต่ก็ถูกหนึ่งในญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยปรีเข้าไปต่อยที่ใบหน้าครับก็จากนั้นก็มีการเข้าไปกราบศพนางสาวชฎาเพชรของผู้เสียชีวิตแล้วก็มีการมอบเงินช่วยเหลือค่าทำศพเบื้องต้น
มุมชิวๆของกลุ่ม
50,000 บาทให้กับทางพี่ชายของผู้เสียชีวิตนะครับก็รับปากว่าจะดูแลส่งเสียนะฮะ
มุมชิวๆสบายๆของวงเวียนช้างครับ ถ้ามาก็ต้องมาจิบกาแฟ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยทุกคน
นี้
โดยจะขอพูดรายละเอียดกันในภายหลังก่อนจะเดินทางกลับไปในทันทีนะครับส่วนการดำเนินคดีต่างๆเบื้องต้นพนักงานสอบสวนสน.ทางด่วน
ประจำครับ
2ได้แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ข้อหาเมาแล้วขับ
สบายๆครับนั่งชิวๆสบายๆกินกาแฟเสร็จก็แยกย้ายกันไปครับ ไปครับไปปั่นชิวๆกลับบ้านอากาศเย็นๆ ตอนนี้เข้าประตูป่า จะไปประตูป่ากัน นั่งชิวๆคุยกันจิบกาแฟ แล้ว ปั่นมาตรงประตูป่าครับ บรรยากาศประตูป่า เปิดไฟแล้ว ปั่นจักรยานมาจิบกาแฟ กินไข่ลวก แล้วเดินทางต่อ ไปครับไปเรื่อยๆชิวๆ นี่เข้าประตูป่าครับอันนี้เข้าประตูป่า ไปครับโอเคครับตอนนี้กลุ่มวงเวียนช้าง หัวหน้าเขาแวะ ประตูป่าครับ ตอนนี้หัวหน้าแวะประตูป่า ซื้อของกลับบ้านนะซื้อของกินกลับบ้าน เราก็ไปต่อครับไปต่อ เราจะไปต่อที่ ปิปิ้ง แม่คองครับ อย่าไปครับอย่าไปไปคนเดียวครับวันนี้ออกเที่ยวต่อ เอาคนเดียวต่อครับ หัวหน้าจิบกาแฟเสร็จก็กลับบ้าน ไม่สว่างครับ ไปต่อครับไปต่อ ไปคนเดียว บ้าน ไปครับไปต่อ ไปริมปิงครับ ไปริมปิงต่อก่อน ไปที่ลาน ครูบาศรีวิชัย ครับ ท้องฟ้ากำลังเปล่งออกมาแล้วไปครับไป ไปต่อครับ วันนี้ชิวชิว ถ้าชิวไม่ได้รอบขาครับขาจะไม่ได้เลย ตึงมากไปครับไป ครับวันนี้ ชิวๆ ขาตึงมากครับ ต้องปั่นเร็วหน่อยวันนี้ ไปครับไป ปั่นเร็วปั่นเร็วหน่อย ไปครับไป นี่คือบรรยากาศตอนเช้าของลานครูบาศรีวิชัยนะครับข้างสะพานศรีวิชัยครับ ด้านหลังจะเป็นที่จอดรถครับสำหรับคนที่จะมาออกกำลังกายนะครับ ที่จะมาออกกำลังกายวิ่งริมแม่น้ำปิงครับ ไอ้ ครับริมแม่น้ำปิง ด้านข้างของ ลานครูบา สวยงามตอนเช้า เย็นๆอากาศเย็นๆ ผมมาปั่นผมมาวิ่ง สะพานอนุสรณ์ ครูบาศรีวิชัยครับถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ครับ บรรยากาศตอนเช้าสวยครับสวย ถ่ายออกมาแล้วสวยมากครับ สวยมาก สวยมาก แสงกล้องหลังสวยมากครับ ดู ด้วยสายตายังไม่สว่างครับแต่กล้องสวยมากสว่างมากสวยมากครับ โอเคครับเราจะมาดูด้านหน้า ลานครูบาศรีวิชัยครับ นี่จะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าลานของ ครูบาศรีวิชัยครับ สวยงามครับสวยงามเลย กล้องหลังสวยมากครับ กล้องหลังถ่ายออกมาแล้วสวยมาก กล้องหน้ายังมืดอยู่แต่กล้องหลัง แสงสวยมากเลย บรรยากาศ นี้จะอยู่ติดข้างสะพานอนุสรณ์ครูบาศรีวิชัยนะครับ สะพานใหญ่ข้ามริมปิง ข้ามแม่น้ำปิง ครับ ครับขึ้นไปสักการะบูชา นะครับบรรยากาศด้านหน้า บรรยากาศรอบนะครับ ของลานครูบาศรีวิชัย บรรยากาศเช้าของลานครูบาศรีวิชัยครับ สวยงามนะครับ สวยงามมาก ถ้าใคร ผ่านเข้าลำพูน หรือไปเชียงใหม่นะครับ ไปสักการะได้ สวยงามมากครับสวย บรรยากาศสวยงามเลย โอเคครับ ชมแล้วเราก็ไปต่อครับโอเคครับไป เพราะเราออกจาก ลาน ครูบาศรีวิชัยแล้วครับ อันนี้เราออกจากลานครูบาศรีวิชัยครับ จากหัวศรีวิชัย แล้วก็ตรงไปต่อครับ เราจะไป แวะแม่ของเนาะ วันนี้เราไปเที่ยวรักแม่ของดีกว่า มาบ่อยครับมาตอนคืนบ่อยแต่เราไม่เคยเข้าแวะเที่ยวชม วัดแม่ของสักทีเลย วันนี้มีโอกาสดีครับไปครับ เราจะไปเที่ยววัดแม่ของ นะครับไป วันนี้เราจะไป วัดแม่ของต่อครับ ไปครับ ทุกวันปั่นเส้นนี้ครับตอนเช้าปั่นเส้นนี้ เส้นศพปะครับ ปั่นทุกวัน ตอนเช้า ไม่เคยได้วิวตอนสาย วันนี้เรามาสายครับ ได้วิวสวยๆครับ วัดศพปะ วัดศพปะอยู่กับกาดชุมชนครับกาดชุมชน ไปครับไป ไปต่อไปต่อ ครับทางริมปิงครับ แม่น้ำปิง วันนี้ปั่นชิวๆที่ว่าปั่นชิวๆเที่ยวครับ ปั่นชิวๆเที่ยว เอาเมื่อเช้านี้ออกมากับกลุ่มโรงเรียนช้างครับ เมื่อเช้าออกมากับกลุ่มโรงเรียนช้างปั่นชิวครับ ปั่นไปเรื่อยๆกินกาแฟพอกินกาแฟเสร็จกลับบ้าน เราก็ไม่รู้จะไปไหนครับ ปั่นเที่ยวต่อ <laughs> ไปครับไปยาวๆ เสร็จแล้วเราก็มาถึง ขัวแม่ของครับ หรือขัว สะพานอินทรวิชัย ครั้ง ครับ นะครับไป ครับเช้าวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ครับเงียบสงบวันที่เงียบสงบ วัดที่เราเคยผ่านทุกเช้า แต่ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่าย ทำ ไม่ได้ถ่ายทำ นะบรรยากาศวัดครับวัดอินทรวิชัยวัดแม่ของ มาทุกครั้งจะมาตอนมืดนะจะมองไม่เห็นวัดแม่ของที่เราเคยมาพักมา หยุดทานน้ำพักผ่อนครับ นะครับเราจะไปดูข้าง ล่างและข้างในวัดอีกทีนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนยังไง ครับวันนี้เราก็อยู่หน้าวัด อินทรวิชัยนะครับหรือวัดแม่ของ อยู่ตำบลแม่กาสันปะตองครับ บรรยากาศสวยมากครับ ร่มรื่น มีต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่น ครับ ด้านใน เนี่ย สร้างโดยร้อยเอกชุมพล กาญจนธิดาอินตา พรชัยสายคน ตระกูลอินตาเป็นคนสร้าง นะครับ เราจะเข้าไปดูข้างในกัน เริ่มจากหน้าประตูโค้งนะครับ หน้าประตูโค้งสวยครับ เราไปดูข้างในครับ สวยนะ ปั่นรถผ่านหลายครั้งแต่ไม่เคยเข้ามาถ่ายทำดู วันนี้เข้ามาถ่ายสวยมากครับ เป็นวัดที่สวยวัดหนึ่งเลย พระอุโบสถสวยครับเป็นวัดที่สวย วัดหนึ่ง แต่วันนี้เราจะไม่ได้ถ่ายทำให้ละเอียดขนาดนั้นนะครับ เราแค่ให้ดูความสวยงามด้านหน้า ครับ ด้านหน้าของวัดเท่านั้น ครับ วัดแม่ของ สวยครับสวย เราเข้ามาอยู่ข้างในครับประตูโค้งสวยมากครับสวย นี่เราเข้ามาอยู่ข้างในครับบริเวณวัด ครับวัดแม่ของ หรือวัดอินทรวิชัยครับ พระอุโบสถสวยครับใหญ่ สวยมาก วันนี้เรา ไม่ถ่ายทำทั้งวันนะครับเราแค่เข้ามาชมข้างในเท่านั้นเอง ครับสวยครับสวยงาม เพราะทุกครั้ง ปั่นจักรยานผ่านไปตอนคืนไม่ค่อยได้เข้ามาดู วันนี้มีโอกาส ได้แวะเข้ามาชมหน่อย สวยงามครับสวยงามมาก สวยงามเป็นวัดที่สวยงามวัดหนึ่งครับ มีพญานาค อยู่ ครับ มีพญานาคสวยงามครับ คู่บันได ครับ สวยครับ นะครับ โอเคครับบายครับ วันนี้เป็นวันชิวๆครับถือว่าปั่นชิวๆเที่ยววัดครับ เที่ยวกินกาแฟเที่ยววัดครับ โอเคครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ปั่นยาวไม่ได้ปั่นไกล ปั่นไปเรื่อยๆปั่นกินกาแฟเรื่อยๆครับ ท้ายก็ ไปจบที่เที่ยววัดครับ เรามาที่ ลานครูบาศรีวิชัย นะครับ แล้วก็มาที่วัดอินทรวิชัยแม่ของครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอเที่ยวนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยที่สำคัญนะครับกดติดตามนะครับเราจะไปเที่ยวด้วยกันเราจะไปด้วยกัน ไปเที่ยวสนุกสนุกด้วยกันครับ จะปั่นเร็วหรือปั่นช้าหรือปั่นท่องเที่ยว เราจะไปด้วยกันครับ โอเคครับจบเพียงแค่นี้ครับ จบที่หน้าวัด อินทรวิชัยวัดแม่ของเราครับ โอเคครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ กลับบ้านกันละโอเคครับบายครับกลับบ้าน